สวัสดีค่ะทุกคนค่ะมาพบกับ Thai Herb at Home ค่ะ วันนี้นะคะจะพาเพื่อนๆไปชมผักผลไม้ชนิดไหนนะคะ เดี๋ยวมาติดตามชมกันนะคะ เรามาทำความรู้จักกับต้นต้นนี้กันนะคะ ต้นนี้เรียกว่าต้นเหลียงค่ะ จะมีชื่อเรียกแตกต่างกันออกไปตามท้องถิ่นนะคะ เช่น ผักเหมียง ผักเมี่ยงนะคะ จะพบได้ทั่วไปแถบภาคใต้ของไทยเรานะคะ แหล่งปลูกผักเหลียงหรือผักเหมียงในประเทศไทยนะคะ จะอยู่ในแถบภาคใต้อย่างเช่นจังหวัดพังงา ภูเก็ต กระบี่ ชุมพร ประจวบคีรีขันธ์ ระนอง เป็นต้นค่ะ จริงๆแล้วนะคะ ต้นเหลียงมีถิ่นกำเนิดอยู่ในประเทศสิงคโปร์ค่ะ ในอดีตเป็นผักที่ขึ้นในป่านะคะ เจริญเติบโตได้ดีในภูมิภาคร้อนชื้นนะคะ ในประเทศไทยจะพบได้บ่อยในบริเวณเชิงเขาค่ะ ต้นเหลียงหรือต้นเหมียงนะคะ เป็นไม้พุ่มความสูงประมาณ สามถึงสี่ เมตรค่ะ ใบมีสีเขียวสด แต่หากปลูกเอาไว้กลางแจ้ง สีใบจะจางหรือกลายเป็นสีขาวนะคะ ในปัจจุบันค่ะ ต้นเหลียงหรือต้นเหมียงนะคะ ได้รับความนิยมในการบริโภคเพิ่มขึ้นค่ะ เกษตรกรนิยมปลูกร่วมกับยาง จัดเป็นพืชเศรษฐกิจชนิดหนึ่งค่ะ ซึ่งนิยมนำมารับประทานกับอาหารใต้นะคะ ที่มีรสชาติเผ็ดจัด เพราะจะช่วยลดความจัดจ้านของอาหารลงได้นะคะ และทำให้ความเผ็ดลดน้อยลงอีกด้วยค่ะ ประโยชน์ของใบเหลียงหรือใบเหมียงนะคะ ประกอบด้วยสารอาหารสำคัญมากมาย เช่น โปรตีน วิตามินซี เหล็กนะคะ ใยอาหาร แคลเซียม ไรโบฟลาวิน และไนอาซีนค่ะ การรับประทานใบเหลียงเป็นประจำนะคะ จะช่วยบำรุงระบบต่างๆในร่างกายนะคะ ให้ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ ไม่ว่าจะเป็นดวงตา กระดูก สมอง หัวใจ ป้องกันโรคมะเร็ง โรคภูมิแพ้ และยังแก้ร้อนในได้อีกด้วยค่ะ ใบเหลียงนะคะ อุดมไปด้วยสารอาหารนะคะ ที่มีวิตามินและแร่ธาตุเป็นจำนวนมากค่ะ จึงมีประโยชน์ต่อสุขภาพสูงนะคะ เดี๋ยวเราจะมาฟังกันนะคะว่า มีสารอาหารที่ บำรุงตรงไหนของร่างกายส่วนไหนของร่างกายกันบ้างนะคะ บำรุงสายตาค่ะ ในใบเหลียงนะคะ มีสารเบต้าแคโรทีนสูงค่ะ เป็นสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ ที่ทรงประสิทธิภาพชนิดหนึ่งค่ะ นอกจากนี้นะคะ ยังเป็นสารตั้งต้นของวิตามิน เอ ทำหน้าที่ปกป้องสายตา ช่วยให้มองเห็นในตอนกลางคืนได้ดีค่ะ และยังช่วยชะลอการเสื่อมของเซลล์ในลูกตานะคะ ป้องกันปัญหาตาต้อกระจกนะคะ หรือปัญหาอื่นๆได้ดีอีกด้วยค่ะ ช่วยเสริมสร้างกระดูกนะคะ ใบเหลียงค่ะ เป็นผักที่มีปริมาณแคลเซียมสูงนะคะ มีสรรพคุณช่วยส่งเสริมการสร้างกระดูกและฟันให้แข็งแรง ทำให้ระบบการทำงานของร่างกายส่วนต่างๆเป็นไปด้วยดีค่ะ หากรับประทานใบเหลียงเป็นประจำนะคะ ก็จะช่วยลดปัญหาโรคกระดูกพรุนค่ะ หรือกระดูกเปราะบางนะคะ ในวัยสูงอายุได้อีกด้วยค่ะ บำรุงหัวใจนะคะ การรับประทานใบเหลียงเป็นประจำจะช่วยบำรุงหัวใจได้นะคะ ทำให้หลอดเลือดมีสุขภาพดีค่ะ ป้องกันการแข็งตัวของเลือด นอกจากนี้นะคะ ยังช่วยกระตุ้นการหลั่งฮอร์โมนบางชนิดที่มีความจำเป็นต่อร่างกายได้อีกด้วยนะคะ โดยในประเทศอินโดนีเซียและมาเลเซีย นิยมรับประทานผักชนิดนี้นะคะ เพื่อใช้ในการบำรุงเส้นผมสายตา และบำรุงเส้นเอ็นค่ะ สารต้านอนุมูลอิสระที่มีอยู่สูงในใบเหลียงนะคะ จะช่วยปกป้องร่างกายจากการเกิดเนื้อร้ายนะคะ ที่ทำให้กลายเป็นเซลล์มะเร็ง นอกจากนี้ค่ะ ยังช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกันของร่างกายให้สูงขึ้นนะคะ จึงสามารถกำจัดเชื้อโรคสิ่งแปลกปลอมที่เข้าสู่ร่างกายได้เป็นอย่างดีค่ะ บำรุงความงามนะคะ ใบเหลียงเป็นพืชสมุนไพรที่มีสารต้านอนุมูลอิสระสูง จึงดีต่อสุขภาพผิวพรรณ ทำให้ผิวพรรณเนียนนุ่มชุ่มชื่นนะคะ ช่วยชะลอความเสื่อมและทำให้ผิวดูอ่อนเยาว์กว่าวัยอยู่เสมอนะคะ ช่วยในการบำรุงสมองค่ะ เนื่องจากใบเหลียงนะคะ มีวิตามิน บี สูงนะคะ จึงช่วยบำรุงประสาท ทำให้สมองทำงานได้ดีนะคะ มีความจำที่ดีขึ้นค่ะ และยังช่วยป้องกันอาการเหน็บชาที่เกิดจากการอักเสบของปลายประสาทได้เป็นอย่างดีนะคะ นอกจากนี้เมื่อรับประทานเป็นประจำค่ะ ก็จะช่วยลดโอกาสการเป็นโรคอัลไซเมอร์ในวัยสูงอายุได้อีกด้วยนะคะ แก้กระหายน้ำค่ะ การรับประทานใบเหลียงนะคะ จะทำให้รู้สึกสดชื่น แก้กระหายน้ำได้เป็นอย่างดีนะคะ และยังช่วยฟื้นฟูร่างกายให้เกิดความกระปรี้กระเปร่านะคะ คลายอาการเหนื่อยล้าอ่อนเพลียได้อย่างดีเยี่ยมเลยค่ะ นั่นก็เพราะว่าใบเหลียงมีน้ำเป็นส่วนประกอบสูงนั่นเองนะคะเพื่อนๆ ใบเหลียงยังแก้ร้อนในได้นะคะ ในการรับประทานใบเหลียงก็สามารถแก้อาการร้อนในได้เช่นกันค่ะ โดยเฉพาะคนที่มีแผลในปากนะคะ เกิดจากอาการร้อนใน เมื่อทานผักเหลียงหรือใบเหลียงเป็นประจำนะคะ ก็จะทำให้อาการร้อนในหายเป็นปกตินั่นเองค่ะ ป้องกันภูมิแพ้ค่ะ หลายคนมีอาการภูมิแพ้ได้ง่ายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการแพ้อากาศ แพ้อาหาร หรือแพ้สารบางอย่าง ซึ่งการรับประทานใบเหลียงเป็นประจำนะคะ จะช่วยบรรเทาอาการภูมิแพ้ให้ดีขึ้นนะคะ ช่วยลดอาการกำเริบของภูมิแพ้ให้น้อยลงค่ะ นอกจากนี้นะคะ ในคนที่มีอาการไม่รุนแรงก็อาจรักษาให้หายขาดได้เช่นกันค่ะ แก้หิวได้ดีนะคะ เมื่อรู้สึกหิวจัดค่ะ การนำเอาใบเหลียงสดมาทานแก้หิวนะคะ ก็สามารถทำได้ค่ะ โดยจะช่วยลดความหิวให้น้อยลงนะคะ คนส่วนใหญ่จึงนิยมนำใบเหลียงสดมาทานก่อนมื้ออาหารนะคะ เพื่อช่วยการลดน้ำหนักนะคะ และยังทานใบเหลียงแล้วนะคะ ทำให้ทานอาหารมื้อนั้นได้น้อยลงนะคะ จึงทำให้การลดน้ำหนักได้ผลดีนั่นเองค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะ วันนี้เรามีการนำเสนอในเรื่องของการนำไอเดียกินใบเหลียงเพื่อสุขภาพกันด้วยนะคะ เมนูหลากหลายเลยนะคะ ในการนำใบเหลียงมาเป็นเมนูอาหารที่อร่อยมากๆนะคะ ซึ่งอาหารเหล่านั้นนะคะ ก็ทำได้หลากหลายเมนูนะคะ เช่นใบเหลียงทอดกรอบ ใบเหลียงต้มกะทิกุ้งสดนะคะ ใบเหลียงผัดกะปิ ใบเหลียงผัดน้ำมันหอย ใบเหลียงลวกจิ้มน้ำพริกค่ะ วันนี้นะคะ เมนูที่เราทำกันก็คือเป็นเมนูผักเหลียงผักเหมียงผัดไข่นั่นเองนะคะ วัตถุดิบก็ผักเหลียงผักเหมียงนี่แหละค่ะ หั่นพอดีคำนะคะ เพื่อง่ายต่อการทานนะคะ มีกระเทียมสับนะคะ เพื่อเพิ่มความหอมอร่อย ไข่ไก่สองฟอง น้ำมันสำหรับผัดนะคะ เครื่องปรุงรสก็ง่ายๆเลยนะคะ ซีอิ๊วขาว น้ำตาลทราย ซอสหอยนางรม กะปิเคยตัวเล็กๆนะคะ กะปิแบบนี้จะมีความหวานหอมเค็มค่ะ เพื่อเพิ่มนะคะ ความอร่อยเข้าไปอีกหน่อยก็เราจะเพิ่มเป็นกุ้งแห้งตัวใหญ่ไปสักนิดนึงนะคะ เพื่อทำให้เมนูนี้มีความอร่อยแล้วก็หน้าตาดีเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะคะ ขั้นตอนการทำนะคะ ก็ง่ายๆเลย ตั้งกระทะใส่น้ำมันนะคะ พอร้อนก็ใส่กระเทียม เจียวพอหอมใส่ไข่คนไปให้เป็นก้อนเล็กๆนะคะ แล้วนำผักเหมียงลงไปผัดต่อได้เลยค่ะ ใส่เครื่องปรุงนะคะ ซีอิ๊วขาวน้ำมันหอยไปผัดก่อนนะคะ แล้วก็นำกะปิเคยและกุ้งแห้งลงไปผัดนะคะ เติมน้ำเปล่าให้กะปิพอละลายสักหน่อยค่ะ ชิมรสนะคะ พอสุกก็ปิดเตานำใส่จานนะคะ ไปทานกับข้าวสวยร้อนๆได้เลยนะคะ ถ้าทำให้ผู้ใหญ่ทานก็ใส่พริกชี้ฟ้าสีแดงเข้าไปนะคะ เพิ่มสีสันและความเผ็ดร้อนไปอีกสักหน่อย ก็สามารถทำได้เช่นกันค่ะ โอเคค่ะเพื่อนๆคะผักเหมียงผัดไข่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แค่นำผักเหลียงหรือผักเหมียงนี่แหละค่ะ มาผัดกับไข่นะคะ ที่เราหากันง่ายๆนะคะ ถึงตอนเวลาที่เราจะมาทานกันนะคะ มาชิมกันนะคะ อีกรอบหนึ่งนะคะ ทานกับข้าวกันเลยนะคะเพื่อนๆ มา เน้นผักเหมียงหน่อยนะคะ โอเค ได้แล้ว แล้วก็มาทานกันเลยค่ะ อืม อร่อยกรุบกรุบมากเลยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็มีความเค็มนิดๆของกะปิ แล้วก็มีกุ้งนะคะ กุ้งนี่เราใช้กุ้งแบบมีความเค็มไม่มากนะคะ ก็เลยทำให้รสชาติกลมกล่อมมากๆเลยค่ะ แล้วก็มีความละมุนของไข่อยู่ด้วยนะคะ เมนูนี้นะคะทานได้ทั้งผู้ใหญ่แล้วก็เด็กนะคะ แต่รีมาร์กไปนิดนึงว่าเด็กต้องชอบมากแน่ๆเลยนะคะ แล้วก็วันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะ เพื่อนๆที่เข้ามาเยี่ยมชมกันค่ะ อย่าลืมนะคะ กด subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง Thai Herb at Home ของเราด้วยนะคะ แล้วก็ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ติดตามชมผลงานของเราไปอย่างตลอดต่อเนื่องค่ะ กดไลค์กดแชร์กันได้ตามความสะดวกความต้องการได้เลยนะคะ แต่ถ้ากดไลค์เยอะๆก็เป็นกำลังใจกับทางช่องของเรานั่นเองนะคะ แล้วก็ถ้ามีคอมเมนต์อะไรที่จะเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถจะคอมเมนต์บอกกล่าวกันเข้ามาได้นะคะ วันนี้ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันในครั้งหน้าขอบคุณมากๆ และสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ มาทานกันต่อเลยค่ะเพื่อนๆ